จ้าหวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเก๋ก็จะว่าสิไปใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเป็นยังไง ว่าสิมานหรือบ่มานเนาะจ้ะเนาะ สิได้บ่มื้อเนี่ย นี่ล่ะแนวใส่ก็ได้ เบ็ดพี่น้อง เหยื่อ อันนี้เขียดจ้ะ สิลองเบิ่งว่าใส่เขียดนี่ มันสิมานบ่จ้ะมื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ ไปกับรถคู่ใจละจ้า จ้า ฮอดหม่องแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ละไว้ไม้นี่ละจ้ะนี่ มาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ มา ว่ามันจะเป็นยังไงหม่องใส่ นี่ละพี่น้อง หม่องนี่ละจ้ะ มันเป็นยังไงนี่ มันจะใส่บ่ เอ้า ใส่หม่องนี่ละ หลังแรก หลังแรกแหกมานพี่น้อง มานบ่นี่ มันสิกินแห้ว <laughs> เอา หลังแรกแหกมานเด้อ ลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้เฮ็ดน้ำพริกบ่นี่จ้ะ พอได้เฮ็ดน้ำพริกบ่ เขียดใส่ เขียดกะไต่เมื่อคืนนี่จ้ะพี่น้อง ไต่นำป่ายาง ป่ายางในคลองนี่ล่ะ นี่ วิธีใส่ วิธีใส่ของยายเก๋ สิใส่แบบนี้ นั่นพี่น้อง หลังที่สองพี่น้อง นี่ละไม้นี่ละพี่น้อง ใส่นี่แล้วก็สิยาวไปพุ่นล่ะ วางนี่ก่อน อยากหกเนาะ แต่ฟังกะสั้นพี่น้อง ใส่ยากแน่ เปียกตัวใหญ่นี่เนาะ ของกะสั้นสั้นพี่น้องเอ้ย ของสั้น พุ่นละพี่น้อง สิใส่ฝั่งข้างนั้นพร้อมพี่น้อง พุ่นน่ะ ข้างนั้นพุ่นละ พร้อม เบ็ดก็เอามา 30 ลังพี่น้อง เบ็ด 30 ลัง ใส่ไปตามนี่ละพี่น้องเอ้ย ตามห้วยนี่ละ ตามคลองนี่ละ มันบ่ มันสิกินแห้ว พุ่นละ ยายเกดใส่ตามฝั่งนั้นพร้อม เบ็ด 30 ลังพี่น้อง เขียดก็ตัวใหญ่เนาะ พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ได้ ฟ้าวใส่เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันเอาของมาหยามกันเนาะ ว่ามันสิมานบ่ หรือจั่งใด เอาจั่งซี้ก่อนน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยายเกก็ไปใส่ก่อน จ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า มื้อนี้ยายเกก็ว่าสิมาเบิ่งปลาที่เฮาใส่ไว้ตอนหัวค่ำๆแล้วจ้า ว่ามันสิมานบ่ มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด โอ้ย เขียดฮอดบ่หล่อนพี่น้องเอ้ย บ่หล่อนเลย บ่หมานเลย หลังแรกบ่แหกบ่หมานเลย หลังแรกกินแห้วพี่น้อง รุ่นหลังที่สองเลย เอ้า พี่น้องมาเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ อีหยังเนี่ย คือเป็นจั่งซี้ คือหมูกเอ็ดเลดอยู่แท้ เบ็ดน่ะ กองคองน้องอยู่พี่น้องเอ้ย มันหยังเนาะ มาลุ้นกัน มาลุ้นกันพี่น้อง โอ้ย ปลาพี่น้อง โอ้ย ปลานิลพี่น้อง ปลานิล สวยๆ โอ้ย บ่หมานเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่บ่หล่อน ปลาบ่มีบ่อยู่แถวนั้นเหรอ คือมาอึดแท้ เนี่ย เขียดยังเต้นดองแดงดองแดงอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> วู้ มาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งตัวนี้ด้วยเนี่ย มันอีหยังเนี่ย โอ้ ตัวบักใหญ่พี่น้อง อุ้ย อุ้ย ขวางพี่น้อง มันขวาง โอ้ ตัวบักใหญ่ โอ้ เอาละบาดนี่พี่น้องเอ้ย ปลาช่อนพี่น้อง มึงดู โอ้ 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 ได้ปะเนาะ พี่น้องเอ้ย มึงดู สวยๆ โอ้ <laughs> ยายเกกับสวรรค์ <laughs> โอ้ย หลุดก่อนนี่เนี่ย หลุดก่อนนี่เนี่ย ตกน้ำก่อนแล้วเนาะ <laughs> เอาขึ้นมาเทิงดีกว่า จะบ่ได้กิน เอ้า ใครอยู่ดอกได้ปลา ปลาช่อนตัวสวยๆ เลย ปลายังพี่น้อง มาเบิ่งดู มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง ปลาอีหยังวะ โอ้ พี่น้อง ปลานิล โอ้ ใส่ใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย จับโบ้เลยมึงเด้พี่น้อง แถวนี้ก็มีปลานิล ปีกายนี่มาตึกปลา ได้ปลานิลก็ตั้งหลาย อยู่นี่ล่ะ แสดงว่ามันแพร่อยู่นี่ เพราะลูกมันอยู่นี่ โอ้ย ดังนี้บ่ถืกจ้อย เขียดก็บ่หล่อนย้อน เขียดบ่หล่อนพี่น้อง <laughs> โอ้ย เอา ล้างไม้เรื่อยๆ รุ่นกันไป มันจะได้ต้มส้มบ่นี่ แต่ว่าก็สิได้อยู่ดอกเนาะ ส่ำนี้ก็พอต้มอยู่ <laughs> ฮะ แห้วอีกแล้วพี่น้อง หลังนี้แห้วอีกแล้ว มาหล่อน ไปดีกว่าพี่น้องเอ้ย มา หลังนั้นเลี้ยวไปก็บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่คือละ
เป็นไง
บ่คืออันเนี้ย อันพอได้ต้มส้มนี่ละ
เออ เป็นแน่
เออ
กินไม่อยากที่ตัวเนาะ ปลาไหลตัวละ
เออ
โอ้ย
เป็นไงมาเอาอันอิหยัง
บัวตัว
บัวบ่
บัวตัวมันหลายนะ
โอ้
เออ
มาใส่เบ็ดพร้อมบ่เจ้าน่ะ
มาใส่เบ็ดพร้อมหัว
หมานบ่
โอ้ พอได้อยู่
โอ้ โอ้ พอได้อยู่สั่นเพิ่นก็ เอา ข่อยก็พอได้อยู่ได้กินนี่ละข่อยก็ได้
อยู่ ปลากระมันอยู่ดอกปลาน่ะ
โอ้ ผู้ละปลาน่ะ
โอ้ ปลานิลนี่ตัวน่ะ
เออ ปลานิลนี่
โอ้ ครับ ครับ
บ่ทันได้ไปฮอดพุ่นเฮีย ถืกอยู่บ่อยู่พุ่นน่ะ โอ้ โอ้ สิไปเบิ่งอยู่ดอก อุ๊ย พี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง พี่น้อง ถืกกบปะนี่ กบมากินเขียดบ่ฮะ กบมากินเขียดพี่น้อง โอ้ กบกินเขียดน้อยบ่ <laughs> โอ้ ไอ้เบิดซุอย่างบ่ปัน อย่าออกเด้อ โอ้ย หลังนี้ก็แห้วพี่น้อง แห้วอีกแล้ว เปียเบิดว่ะ มันขาดบ่ซื่อบ่เหรอ โอ้ย ตัวเขียด ขาดเครื่องนี่ตัวนี้ ตัวเขียดกับบ่เหลือเลย ขาดเลย เป็นไงวะ มันบ่ได้มายามตอนกลางคืนเนาะ เอาเบ็ดวางไว้นี่ก่อนเถอะ เอาไปน้ำบ่เอาไปรถ ไปยังพี่น้องมาเบิ่งลูกตายยังไงน่ะ โอ้ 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 ปลายังน้องเปล่าน้ำปลาอะไรกันสิล่มกวนล่ะ โอ้ย ปลานิ้นพี่น้องโอ้ ดินดองแดงดองแดง ปลานิ้นได้เว้ยแถวนี้ ปลา แต่ว่าปลาดุกก็บ่กินดอก กินแต่ปลาช่อนละเขียด ปลาช่อนปลานิ้นกินอยู่ เบื้องหลังมันก็วางไว้ดีกว่า วางไว้ดีกว่า เอ้า เอ้า ก็ตาย กบพี่น้อง กบเถอะ โอ้ย หมองนี่มันนั่นเป็นนั่นคันกว่าโบ่งเนาะ กบมาอยู่ดี บางหันมาใส่ตุ่มกระถือกอยู่นี่ละกบนะ โอ้พอได้อยู่ได้กิน คันทั้งมายามยามคืนเขาก็สิพอได้อยู่เด้เนาะ หลังนี่เป็นจังซี่พี่น้อง เบิ่งแน่เนี่ยหัวมันน่ะ <laughs> แสดงว่ามันกินแล้วมันหกนะพี่น้องเนาะ มัน หกขึ้นมาทั้งเทิงเลยโอ้ยเบิ่งเลยพี่น้อง มาพันอยู่ไปพี่เบิ่งเนี่ย แสดงว่าปลามันสวบ หกขึ้นเลย ถือก็ว่าเป็นหยัง ว่าได้ต้มสมแล้วล่ะเฮา โอ้ยหลังนี้ก็บ่หล่อนพี่น้องเลยบัดนี้ เขียดดิ้นเฉยอยู่ เอ้าหลังนี้ก็เป็นกูซูงสิวะ นี่ไง คือมิดจีรีแท้คือบ่ดิ้น คันว่าอยู่ก็คือบ่ดิ้น โอ้ย ว่ามันสิอยู่มันก็บ่อยู่พี่น้อง หลุดจ่อย ว่ามันสิอยู่ก็บ่อยู่ ไหลข้างนั้นเป็นยังไงคะ โอ้ย หลังนี้ก็โอ้ยแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้อ ร้อน หลังนี่ร้อนบัดเนี่ย โอ้ย ร้อนพี่น้อง โอ้ บ่ถืกอีกแล้ว ปลาห้วยนี่บ่หลายปานใดเนาะ โอ้ ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ แต่ว่าคือเป็นจังซี่ ว่ามันตายบ่คะเนี่ย บ่ได้มาเอาง่ายไร โอ้ โอ้ ตาย โอ้ โตห้ามบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง แต่ว่าตายบัดนี้ มึงดู พี่น้องเอ้ย ว่ามันโตน้อยๆ อิงพุ้นละ ตาย มึงดูพี่น้อง มันก็เปลี่ยนดีก็รอ มันเป็นหยังคือตายวะ แต่เก่าละพันหันพันนี่ก็ต้องตาย โอ้ เสียดายเด้เนาะ ตาย เอ้า ตายก็กินได้ ตายก็กินได้คือเก่า ตัวโตบ่แม่นน้อยๆ เนาะ โอ้ โตบ่เยอะ เอ้า เหลือลังเดียว ลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นกันว่ามันสิเป็นยังไง <laughs> มันสิได้บ่ลังนั่น ว่ามันสิหมานบ่แม่นตัวนี้แหม ลังสุดท้ายกินแห้วพี่น้อง โอ้ยเนาะ โอ้ย เอ้า ยังได้ต้มส้มอยู่ดอกพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดน้ำพริกดอกบัดนี้ ได้ต้มส้มอยู่ จ้า พี่น้อง สรุปยอดได้อยู่ ได้พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จ้า มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ ยังใดก็ได้ ผู้ใดมักคลิปของยายเกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้าเด้อ ยังใดก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเกเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้าเนาะ เอ้า มื้อนี้ได้ปลาหลาย ไปต้มส้มจ้ะพี่น้อง กลับบ้านกันเนาะจ้าเนาะ